สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะคะ มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮามาอยู่ที่บิ๊กซีมุกดาหารจ้า
มาทำอะไรครับมาทำอะไร
เราจะมาเลือกเสื้อสวยๆไปให้พี่หญิงสักหาโต
โอ้
ค่ะมี
ซื้อให้ใหญ่ดิ
บอตามเออแบบว่าเป็นตัวแทนมาซื้อให้พี่นาง
อ๋อโอเค
FC จากอเมริกา แม่นค่ะ เพราะว่าทุกคนได้ของหมดแล้วเหลือแต่พี่หญิงยังบ่ได้ได้ของฝากจากพี่นางนำหมู่เนาะค่ะพี่นางก็เลยแบบว่าเพิ่นบ่มีเวลาเข้าไปเลือกในเพจเพิ่นก็เลยโอนตังมาให้
อ่าฮะ
หนึ่งพัน บาทนะคะ เพื่อจะเลือกซื้อเสื้อผ้าไปให้พี่หญิงเนาะค่ะเราก็จะมาเป็นตัวแทนมาซื้อแล้วก็จะไปเซอร์ไพรส์พี่หญิงนะคะ ว่าพี่หญิงจะชอบบ่ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่นางก่อนนะคะสำหรับความรักความเอ็นดู สำหรับครอบครัวและก็พวกเรานะคะ ไปค่ะ ไปเลือกกันเลยนะคะ ว่าจะมีเสื้อสวยๆกันไหม
สวัสดีครับ ว่าไงครับ พี่น้อง มาเลือกเสื้อผ้าให้เจ๊หญิงนะครับผม
มาซื้อเสื้อผ้าไป ให้พี่สาวไปให้พี่หญิง พี่นางพี่นางโอนตังมาให้บอกว่าซื้อไปเซอร์ไพรส์พี่สาวนะจ๊ะนะจ๊ะเพราะว่านางยังไม่ได้หยังกับหมู่หมู่ได้หมดแล้วพี่นางบอกว่า
ไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ตอนนี้ พี่หญิงยังไม่รู้
นางยังไม่ได้หยังกับหมู่ก็เลยโอนตังมาให้เนาะค่ะหนึ่งพันบาท
อ๋อ
ซื้อเสื้อผ้าไปให้พี่สาวนะจ๊ะนะจ๊ะ
โอเคค่ะ กี่ชุดคะกี่ตัวคะ ทั้งหมด
มันตัวละสองร้อยแล้วก็จะซื้อไปห้าตัวจ้า
อ๋อตัวสองร้อยสิบห้าตัวนะคะ
เอาเว้ยเอาสมบัว เจ้าไหนสนละ นั่งกับ นั่งบ่ได้หุ่นดีปานใดนะ
<laughs> รวมเสร็จ
บ่แม่น
ไม่คือเราจะซื้อไปให้หรือว่าเราจะซื้อไปเซอร์ไพรส์บอกเพื่อนผู้ชมหน่อย
ไปเซอร์ไพรส์เดี๋ยวรอรอไปดูพร้อมกันเลยว่านางจะยิ้มกว้างขนาดไหนนะคะ
รอรอชม โอเคค่ะ ได้ได้ป่ะนี่
กำลังเลือกอยู่สีไหนสวย
ไม่ก็เหมาะกับพี่หญิงอยู่นะดูจากเสื้อผ้าโอเคอยู่เอองามอยู่เลย
สีนี้เนาะ
เราใส่ได้ป่ะเออได้อยู่หรอก
อืม โปรโมทโปรโมทเสื้อตัวเองจังเลยนะ
อันนี้โดน ได้ไหม
เนี่ยสีฟ้องนี่เราหมักบอ
<laughs> เออเธอเปลี่ยนแล้วเรา
เราจะเอาอยู่ตัวนึง
โอ้ตัวนี้งามงามสีขาวงาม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 
เอาตัวเอาตัวนั้นแหละตัวนึง
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราไปหลุดนะเพื่อนนะเดี๋ยวไปดูฮะ
สวยไหม พูดพี่ยิงอยู่ดอกเนาะ
คืออยู่คืออยู่
คือนั่งอยู่คือนั่งอยู่ เออ ช่วงนี้เอาสอง
แล้วทรงนี้ล่ะ หาเอาทรงไหม
เสื้อแบบนี้
ได้แล้วปะค่ะ
ได้แล้ว
กี่ตัวคะ
สวยไหม
ว้าว
ว่าสวยสวย
ตัวที่หนึ่ง
ตัวนี้สวยแน่นอน
ถ้าว่านางน่าจะใส่ได้ อันนี้
ได้ใช่ได้ใช่ได้
อันนี้ว่าเห็นนางใส่ไปวัด แล้วก็ตัวนี้เป็นเสื้อยืดธรรมดาเพราะว่า เพราะว่านางมักสไตล์แบบธรรมดาธรรมดา
จ้า
อันนี้สวยบ่คือจั่งบ่สวยปานใด
สวยด้วยล่ะ
ก็คิดว่าแล้วมาตัวไหน
นุ้ยมาตัวนี้หน่อยตัวสีชมพูนี่มากเลย
บ่ตัวนี้มันสิว่า
ว้า สวยตัวนี้ก็สวย
นี่แต่ว่าเขามาตัวนี้แล้วย่าเยา
ใช่
เปลี่ยนใจรวดเล่นกันรวดเอามา
ใช่ นี่บ่เออจึงว่าอยากได้ทรงนี้ตัวเพราะว่าอั่น เพราะว่าเพิ่นท้องใหญ่แหมเพิ่นมักใส่ทรงจั่งซี้
ถ้าเราก็สิมาตัวนี้
ถ้าเบิ่งเด้อแล้วมักตัวไหน
เออเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลย ถ้าว่าจะมาตัวนี้เด้อ
อ่ะจ่ายเงินค่ะ
อ่าค่ะเอาไปใส่
ตัวนี้ไม่น่าเป็นอะไรแบบนี้เดี๋ยวนะมันสวยอืม
ห้าตัวนะคะ
เปลี่ยนสีใช่ไหม เปลี่ยนสีก็ได้สีชมพูก็ได้
อยากชมพูไล่นั่น
ไม่มันมันทรงไม่สวยเลย
เออ ใช่
สีชมพู
แม่นปะ
น่าหละมาให้แม่ค้ามาให้เบิ่ง
บอกพี่น้องเนี่ยว่าจะไปแล้ว
เนี่ย เอาชมพูได้นี่ก็ได้ถ้าว่าสีมา
ช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นจั่งใดนี่เออเออ
อืม
เนี่ยเหมือนจะใส่สบายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดูกันนะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็มาอยู่บ้านสวนนิลุยชาแนลแล้วนะฮะ เราทำอะไรกันฮะ มารอใคร มารอใคร
มารอพี่สาวนะคะ มารอพี่หญิงพี่น้อง
ครับผม
ตอนนี้เราก็ จัดใส่กล่องเรียบร้อยแล้วมันเป็นกล่องเก่าเขาแต่ว่าเขาเอา เดี๋ยว
เอาของใส่แทนนะเอาเสื้อใส่แทน
เอาของมาใส่ในนี้ไว้ไว้ค่ะเซอร์ไพรส์นางนะคะนะคะ เดี๋ยวพ่อนางมา เขาก็จะ ไปลุ้นพร้อมกันว่านางจะชื่นชอบบอนะคะ
ไปเปิดพร้อมๆกันนะพร้อมพร้อมพี่น้องเลยพร้อมพี่น้องไปชมเลยพร้อมกันเลย
แมนจ้ะ ก็คือ พี่นางเนาะพี่นาง ขอบคุณพี่นางนะคะ ขอบคุณพี่นางจากอเมริกานะคะที่
ขอบคุณจากใจนะครับผม
แมนค่ะ ที่รักที่เอ็นดู พวกเฮาทุกๆคนทีมงานแล้วก็ทุกๆคนในครอบครัวนะคะ
ครอบครัว
ขอบคุณหลายๆแต่ว่า
จะชื่ออะไรคำใดล่ะไป
แมนค่ะให้เฮาหลายแล้วเด้แม่นบ่
ก็พูด แล้วพี่น้องเลย
หลายอย่างแล้วพี่นาง
พี่นางอีกแล้วพี่นางซื้อมาอีกแล้วเอาสินะ
ไอ้แมนค่ะ เด็กๆดีใจหลาย ไอ้ พี่นางซื้อหยังมาให้งวดก่อนก็ซื้อเสื้อมาให้แม่เนาะ
ครับผมสิบตัว
แล้วก็ซื้อชุดมาให้น้องไมกี้
เยอะมากเลยซื้อมาแต่ตอนแรกใช่ไหมพี่นางซื้อมาตอนแรกๆเลยเนาะ
ไมกี้แฮ่งมักหลายเด้พี่น้อง ตอนแรกตอนแรกซื้อชุด
ไม่ได้คลิปนะตอนแรกเนาะ
แม่ซื้อชุดมาให้ไมกี้สิบชุดเอ้ยหกชุดแล้วก็สั่งมาอีกหกชุด
ซื้อมาไม่กี่
ตอนนี้เป็นสิบสองชุดสองเทื่อ มากกี้เพิ่นก็รู้จักรู้จักเด้พี่น้อง แบบว่าจั่งใดล่ะถ้ามีรถเคอรี่หรือว่ารถรถไอ้รถเคอรี่รถไอ้พวกรถแฟลชรถส่งรถขนส่งน่ะพี่น้องมา
รู้ทันที
รู้ทันทีฟ้าวแล่นมาฟ้าว
อิหยังมาแม่
<laughs> ฟ้าวมาเบิ่งกล้องพี่น้องลุ้นลุ้นว่าแม่นของหลาบ่เพิ่นว่าเดะแม่ๆ เอฟ ซี ส่งของมาให้หลาบ่ว่าซั้นผู้ใดน้อยสร้างรู้จักบ่แม่นบ่พี่น้องรู้จักว่าแบบ
อืม ก็เปลี่ยน
เอฟ ซี ส่งของมาให้หลาบ่จั่งซั้นโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องคนอิหยังเว้าเป็นเป็นขี้ดื้อหลายบ่ร้ายพร้อม
<laughs> ครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่นางนะครับ
<laughs> มากกี้
ขอบคุณจากใจพวกเราเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณพี่นางจากสหรัฐอเมริกานะคะ ที่
อืมจะสิขอบคุณ
ที่จั่งใดล่ะจักสิว่าจั่งใด
จะว่าขอบ
มันเกินคำว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆ
แม่ครับ
ขอบคุณสำหรับ
มันเกินคำว่ารักครับผมบอกตรง
ใช่ค่ะ แม่นๆแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลก์กดแชร์ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะพี่น้องเนาะสำหรับไผที่แบบว่าบ่ได้โอนเงินโอ้บ่บ่ได้โอนส่งของ บ่ผิด บ่ได้โอนเงินว่าซั้นเป็นบ้าแล้วสำหรับไอ้ เอฟ ซี คนใดที่แบบว่า เพียงแค่เข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ทีมงานทุกๆคน
ก็ดีใจแล้ว
พวกเราก็ดีใจแล้วเป็นกำลังใจแม่นค่ะ
ครับผมแม่นครับ
เป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับไอ้ทุกๆคนบ่ว่าจะเป็นพวกเราหรือว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าจะเป็นคุณยุ้ยนิลุย บานาน่าแม่นค่ะ เพียงแค่ว่ามี เอฟ ซี เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม พวกเราเราก็ดีใจแล้วนะคะ
โอ้โหเสียงรถมาแล้วเสียงรถมาแล้ว ครับผมพี่น้องมาแล้ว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 
บ่ได้แม่นค่ะบ่ได้ส่งหยังมาให้เราก็รักแล้วก็
ไปยิงมาแล้วไปยิงมาแล้วเดี๋ยวยังไงกะเดี๋ยวจะตัดไปตอนที่พี่หญิงมาเลยนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวเรา
โอเคไปกันเลย
เดี๋ยวเราจะไปลุ้นพร้อมกันเลยนะคะว่า ว่าเจ๊เลาจะมักบ่เนาะค่ะเนาะ
ครับผมไปเลยครับ
ค่ะ
ที่ตรงออกเส้นนอกโลด
จ้ามาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดตอนมาฮอดให้พี่สาวเบิ่งแล้ว
ที่ตรงออกเส้นนอก แล้วเลยเลยโค้งแรกไปแม่นบ่
มาลุ้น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 
โอ้คือเยี่ยมเลยนะเยี่ยมไปทานเลยนะ
วันนี้เราเป็นตัวแทนพี่นางมาเซอร์ไพรส์พี่สาวนะจ๊ะนะจ๊ะ
โค้งโค้งไอที่ตรงไปเลยจังไปพ้อโค้งโค้งแรก
อหย่างน้อนี่น้อ
อิหยังเนาะนั่นพอดีพอดี
กะขี่โค้งโค้ง กันแยกเข้าไปในบ้านน่ะนะ อ่ามันจะอยู่ซื้อแยกนั่นล่ะบ้านน่ะไอ้ไอ้เลี้ยวขวาเข้าไป
สวยไหมคะ
บ้านบ้านหลังแรกฝั่งขวามือ
ใส่เบิงใส่เบิง นี่
โอ้
สวยไหมสวยไหม
ตู้ข่อยเลือกไว้ได้ว่าเจ้าสิมักตัวไหนตู้ข่อยเลือกไว้อยู่
เออเดี๋ยว
อ่า
เบิ่งเด้
เดี๋ยว
บ่แม่น
อสิมีถามอยู่
ให้แล้วเวอร์สโตก่อน
มันมันจะเลือกไปอีกนิดนึง
โอ
ได้อยู่ตัวนี้
เลยซอยนั้นจะ
้
ได้
ใส่ได้อยู่บ่
บ้าน
ได้ใช่ไหมปะ
เลยซอยเลยซอย
อู้คือหลายค่ะแถบาน
ต้องเอาแบบใส่ใหญ่จักหน่อยเด้เพราะว่า
ไอ้ ไอ้ไอ้เลยโค้งไปเป็นว่าปุ๊บเลยโค้งแล้วปุ๊บไปหอดหมองแยกใหญ่ๆน่ะที่มันเป็นแยกเดินน่ะ
เพราะว่าเพิ่น ไปล่ะ หันมาหันมา
แล้วก็ฟัง
ว้าว
ฟังขวามือมันจะมันจะมันจะเป็นเป็นสวนเลยที่ว่าบ่มีบ้านคน
ยิ้มแบบคักโลด
มันเป็นเป็นสวนน่ะ
ฟังทั้งหมดจะบ่เฮ็ดอิหยังกันพี่น้อง
ไอ้เลี้ยวซอยนั่น
มักตัวใดก็มั่วเอาเดี๋ยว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 
แม่นแล้วก็เป็นบ้านหลังแรก
ยี่ป่ะนี่
อู้หาตัว
เลย ที่มันจะมีอัน
พี่นางพี่นาง
ตารางเฮือนน่ะเป็นบ้านสองชั้นน่ะตารางเฮือนที่มีอัน
ขอบคุณเอฟซีพี่นางด้วยนะครับผม
มีมีอันมีห้อง
เอาให้เรียกนะคะมักตัวใดก็มั่ว
ป่า
เอาก็เดียวหัว
หัวหัวยายตอมสองอะไรยายตอมสอง
เขาเขาทายกันไว้ครับเขาทายกันไว้กับบานาน่ากับเมียบานาน่าไปที่ถือ
ยายตอมสองก็แล้ว
อ่าเบอร์เบอร์โรยค่ะ
ให้มักตัวไหนกมูหนึ่งตัวเรียกมาหนึ่งตัวมากกมูได้หนึ่งตัวแล้วชอบกับเพื่อนเลย
ผู้ใดสิถือ
ไอ้เอาเบอร์อะไรเด้อ
เอายังไม่ได้บอกอยู่
ชอบตัวไหนที่สุดนะครับห้าตัวนะฮะ
ผู้ใดสิถือผู้ใดสิถือผู้ใดสิถือ
ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวย่ายย่ายย่ายจะอยู่บ้านเด้อเดี๋ยวจะให้ย่ายเอาเอาให้ย่าย
อ่า
สีชมพู
มักสีชมพู
เฮ้ย เอามาสีม่วงป่ะ
งาม
เอาขมูป่ะ
เออ
สรุปมักตัวนี้สรุปมักตัวนี้พี่น้องสรุปมักตัวนี้ผู้ใดท่ายตัวนี้เหรอ เอาเจ้ามาท่ายตัวนี้
แม่
ว้าว
เอ้ยบอกแล้ว
มาด้านหน้าท่ายถือมาด้านหน้าท่ายถืองามเบิร์ดสุดโต
อันนี้ตัวท็อปตัวท็อป
พี่นางจากอเมริกานะคะ โอนเงินมาให้หนึ่งพันบาทย่อไปซื้อมาหมู่บ้านนี้ได้หาโตพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เอฟ ซีทุกๆคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะขอบคุณที่ฮักที่เอ็นดูเฮากับครอบครัวและกับทีมงานทุกๆคนเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้กะ
ขอบคุณค่ะ
ผมมีอย่างหลายว่าขอบคุณ เอฟ ซี เนาะสำหรับผู้ใดที่ไม่ได้ฝากยังไม่เฮากับฮักคือเก่าด้วยพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาวเพจด้วยนะคะคลิปนี้ไว้สมีสักก่อนนะคะสวัสดีค่ะ